ไปเลยครับ ผ่านน้ำนะครับทางทีมงานครับความยากลำบากนะครับ เปลี่ยนใจไม่ถ่ายได้ไหมเนี่ย ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ สวัสดีครับวันนี้เราจะนำท่านมานะครับชมบรรยากาศรอบๆนะครับของ การรีวิวแท่นตัดนะครับ14นิ้วนะครับโดยใช้แบตเตอรี่นะครับ จุดที่อยู่ นี้นะครับจะอยู่ห่างจาก ปลั๊กไฟไม่น้อยกว่า500 เมตรนะครับผมเวิ้งว้างมากนะครับอยู่กลางเวิ้งน้ำเลยนะครับด้านรอบๆเป็นป่านะครับในที่ที่ ไม่มีไฟฟ้านะครับไม่สะดวกในการลากสายนะครับวันนี้เราจะลองนำท่านมาทดสอบกันดูนะครับว่าตัวแท่นตัด14 นิ้วเนี่ยแบตเตอรี่1ชุด2ก้อน3 แอมป์เนี่ยจะ ใช้งานตัดเหล็ก1นิ้วได้กี่ท่อนนะครับผมแท่นตัดตัวนี้อย่างที่เคยแจ้งไปแล้วนะครับเหมาะสมสำหรับ การตัดเหล็กในที่ที่ไม่มีไฟนะครับกลางป่ากลางเขากลางทะเลนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา ทำให้ดูนะครับผมว่าตัดได้กี่เส้นนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับจากแบตเตอรี่นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนว่าแบตเตอรี่ที่เรานำมาทดสอบจะเป็นแบตเตอรี่ตัวสาธิตของที่โชว์รูมเรานะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างใช้งานมาแล้วประมาณ 2-3 ปีนะครับความจุไฟจะไม่เท่าแบตเตอรี่ใหม่นะครับแต่วันนี้เราจะนำท่านมาลองให้ดูกันนะครับว่า1ก้อนใช้งานได้นานเท่าไหร่ครับเริ่มเลยครับช่าง หมดแบตหมดใช่ไหม นะครับว่าแบตหมดแล้วนะครับแต่แบต3แอมป์ของเราจะเป็นแบตที่ผ่านการใช้งานมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ ถ้าแบตใหม่จะได้ระยะเวลามากกว่านี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตัดได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับมานับกันครับผม
ตัดได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับมานับกันครับผม นับเลย กี่ชิ้นนับเลยครับดังๆเลย
56 60 ชิ้นนะครับผม 60 ชิ้นนะครับสำหรับแบตเตอรี่เก่านะครับต้องย้ำก่อนว่า แบตเตอรี่ที่ใช้สาธิตนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ผ่านการใช้งานมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับเป็นแบบสาธิตของที่โชว์รูมนะครับแบตใหม่จะต้องได้ มากกว่านี้แน่นอนนะครับตัวเหล็กที่ตัดนะครับจะเป็นความหนาประมาณ2มิลนะครับผมขนาด1นิ้วนะครับผมครับ ตัวนี้นะครับแท่นตัด14นิ้วไม่เหมาะสำหรับเป็นเครื่องหลักแต่เหมาะสำหรับเป็นเครื่องที่สามารถใช้งานได้ทุกที่นะครับในป่าในเขากลางทะเลนะครับผมเป็น DLW 140นะครับผมถ้าใครบอกว่าตัดได้น้อยก็แนะนำเป็นแท่นตัดไฟฟ้านะครับปกติใช้ไฟฟ้านะครับแต่ว่าในบางสถานการณ์ที่ตัดไม่ได้เนี่ยต้องใช้ตัวนี้นะครับไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับขอบคุณครับ Makita Thailand ขอบคุณครับ